สวัสดีครับผมวันนี้นะครับผมก็พามาชมเหรียญ หลวงพ่อคงนะครับหลวงพ่อคูณปลุกเสกนะครับอีกรุ่นหนึ่งที่สภาพสวยติดรางวัลที่1นะครับผมพามาชม เป็นเหรียญหลวงพ่อคูณนะครับ หน้าหลวงพ่อคงนะครับวัดบ้านหาญอาจารย์หลวงพ่อคูณนะครับหลวงพ่อคง วัดบ้านหาญปี 2514 นะครับ หรือเขาจะเล่นเป็นปี 2516 นะครับ แต่เล่นพระแท้ไว้ก่อนนะครับ นี่ครับผมพามาชมครับ นี่นะครับผิวประหลอดประหลอดเลยครับ ผิวประหลอดประหลอดเลย นี่นะฮะ วัดบ้านหาญหลวงพ่อคูณปลุกเสกนี่ครับวันนี้พามาชม สภาพสวยนะครับ ติดรางวัลที่1อีกต่างหากนะฮะ เป็นเหรียญหลวงพ่อคูณวัดบ้านหาญอาจารย์หลวงพ่อเป็นเหรียญหน้าหลวงพ่อคงนะครับ อาจารย์หลวงพ่อคูณเนี่ย วัดบ้านหาญ ปี 2514 นะครับ โอเคครับผมสำหรับวันนี้ประมาณนี้แล้วกันนะครับสวัสดีครับ